ตอนนี้กำลังคิดหนักมากครับว่าลงทุนคอนโดหรือบ้านทาวน์โฮมดีครับ อยากได้สัก10ยูนิตพร้อมกันและจะมีเงินเหลือลงทุนต่อครับไปซื้ออาคารพาณิชย์
ประเมินความเสี่ยงให้ดีว่า 10 ยูนิตที่จะซื้อมาเนี่ย ถ้าไม่มีผู้เช่า เราต้องผ่อนต่อเดือนเท่าไร แต่ถ้าเลือกมาแล้วว่าคอนโดมี
อือฮึ
A กับ B ทาวน์โฮม C กับ D แล้วลองมานั่งวิเคราะห์ดีๆว่า เฮ้ย อันไหนมันดีกว่ากัน ไม่เกี่ยวกับประเภททรัพย์ เกี่ยวกับว่าคุณเลือกของได้ดีพอหรือเปล่า สนใจซื้อบ้านหรือคอนโดเพื่ออยู่เองหรือลงทุน ติดต่อได้ตามเบอร์และไลน์ที่ขึ้นอยู่ตอนนี้ได้เลยนะคะ
ตอนนี้กำลังคิดหนักมากครับว่าลงทุนคอนโดหรือบ้านทาวน์โฮมดีครับอยากทำเหมือนรุ่นพี่คิมกับรุ่นพี่จิ๊บอยากได้สัก10ยูนิตพร้อมกันและจะมีเงินเหลือลงทุนต่อครับไปซื้ออาคารพาณิชย์
โอเค ก็ อย่างแรกคือ 10 ห้องเยอะไปนิดหนึ่งอะนะคะ ถ้าถามว่าด้วยกำลังตอนนี้เนาะ
อืม
คืออสังหาต้องยอมรับอย่างหนึ่งนะคะว่ามันมี leverage เรื่องของการกู้สินเชื่อก็จริง
อืม
แต่มันมีสภาพคล่องที่ค่อนข้างน้อยมากนะคะ
อืม
สมมุติว่าเราต้องการเงินในการที่จะไปหมุนเวียนทำอย่างอื่น ในกรณีที่ไม่มีผู้เช่าเราต้องผ่อนกับมันเนี่ย มันไม่ได้แบบเฮ้ยฉันอยากจะขายวันพรุ่งนี้แล้วประกาศขายแล้วมันขายได้เลย เพราะฉะนั้นก่อนที่จะซื้อประเมินความเสี่ยงให้ดีว่า 10 ยูนิตที่จะซื้อมาเนี่ย ถ้าไม่มีผู้เช่า เราต้องผ่อนต่อเดือนเท่าไหร่ เป็นระยะเวลา 1 ปีไหวไหม
อืม
ตีไปเลย 1 ปีนะคะ
อืม
เพราะช่วงนี้อะไรๆก็ไม่แน่นอนเนาะ ส่วนถามว่าหนักใจว่าจะคอนโดหรือว่าทาวน์โฮมดี ไม่ได้บอกว่าอะไรดีกว่ากัน
อืม
เพียงแค่ว่าคุณต้องหาก่อนว่าคอนโด A ทาวน์โฮม B เอามาเปรียบเทียบกันเลย ไปหาตัวเลือกมาก่อน
อืม อืม
วันนี้ด้วยโจทย์แค่ว่าคอนโดหรือทาวน์โฮมตอบยากมากนะ แต่ถ้าเลือกมาแล้วว่าคอนโดมี
อือฮึ
A กับ B ทาวน์โฮม C กับ D แล้วลองมานั่งวิเคราะห์ดีๆว่าเฮ้ย อันไหนมันดีกว่ากัน หรือถ้าเกิดจะซื้อหลายอันหน่อย แต่ไม่แนะนำถึง 10 นะ ก็อาจจะกระจายความเสี่ยงได้ ไม่ติด ทาวน์โฮมก็ปล่อยเช่าได้ดี ถ้าคุณเลือกถูกต้อง เพราะฉะนั้นมันอยู่ที่ว่าไม่เกี่ยวกับประเภททรัพย์ เกี่ยวกับว่าคุณเลือกของได้ดีพอหรือเปล่า